เดี๋ยวนะคะต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เราถึงหน้า54เรา ขึ้นเกี่ยวกับการอะไรคะ จุดประสงค์ของการทดลองไปแล้วจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ใน 1.4 ก็คือ วิเคราะห์ และระบุวิธีการแยกสารเนื้อผสม ที่นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะอันนี้เด็กๆเขียนแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
เขียนแล้วค่ะ
โอเค ไปดูตารางบันทึกผลอันที่หนึ่ง การแยกสารเนื้อผสม เรื่องการทำน้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่ง
ไปแล้วไม่ใช่เหรอเชื่อ
เก็บ เดี๋ยวทวนให้สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จไงลูก
อ๋อครับ
เก็บมดและแมลงออกจากจันวิธีการก็คือการหยิบออกสารที่แยกออกจากกันก็คือมดและแมลง นะคะกับจันมะพร้าว ต่อไป หน้า50เท่าไหร่55นี้เอาไปยัง เอาไปแล้วนะคะทวนอีกครั้งทีนี้ มาถึงวิธีการแยกอีกวิธีหนึ่งคือการกรองนะคะน้ำตาลปี๊บมาใช้วิธีการแยกหลายวิธีการกรองด้วยผ้าขาวบางสิ่งที่ได้ก็คือฝุ่นละอองกับแมลงที่ปะปนมาในน้ำมะพร้าวนะคะข้อ3ขณะเคี่ยวน้ำตาลจะเกิดฟองเกิดขึ้นวิธีการแยกฟองออกจากขณะที่เราเคี่ยวก็คือการตักออกนะคะสะดวกที่สุด แล้วก็ เพราะสิ่งที่ได้ก็คือฟองกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะที่แยกออกมาข้อ4นี้ไม่มีอะไรอีกก็ขีดแดดไว้อันนี้ครูเพนผ่านไป เรามาถึงตอบคำถามนี้เอาแล้วใช่ไหมคะ ไปแล้วนะ
นะคะไปแล้วอันนี้ไปแล้ว
ต่อไปคำถามนี้กิจกรรมที่เราใช้ทักษะการสังเกต การลงความเห็นข้อมูลการตีความหมายของข้อมูลและข้อสรุป
ว่าชื่อลืมขีดการสังเกต
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราขีดไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อวานนี้
ใช่
โอเค นะคะแล้วเราไปขึ้นอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
หน้า 59
หน้า หน้า58นี้ครูให้ทำเป็นการบ้าน5คะแนนใครเสร็จก็ส่งใช่ไหมคะใครไม่เสร็จก็
อันนี้เรามาต่อ59เชิญ
ไม่ส่งฉะนั้นหน้านี้ใครเสร็จทยอยส่งมานะคะเดี๋ยวครูจะติ๊กให้ หน้านี้5คะแนนนะคะผ่านไปหน้า 59หน้า59จะเป็นแบบฝึกหัดใช่ไหมคะลูก
หน่วยที่สาม
แบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่หนึ่งมาดูแบบฝึกหัดนะคะไม่ใช่หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองนะท้ายบทที่หนึ่งสำหรับในหน่วยที่สองมาดูการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย เขาให้เราจับคู่สถานการณ์กับวิธีการแยกสารให้ถูกต้องA และ B เป็นของแข็ง A มีขนาดใหญ่กว่า B มาก แยกโดยวิธีการล่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้ไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาแดงขีดลงไปนะลูก ขีดโยงนะคะ
โอเคค่ะ
ใช้ปากกาน้ำเงินนะเชื่อ
อ๋อน้ำเงินก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีสีก็ใช้สีไม้ขีดก็ได้ นะคะ แต่ให้ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะลูก
ได้ปากกาน้ำเงินนะเชื่อ
น้ำเงินก็ได้ค่ะต่อไป C และ D เป็นของแข็ง C และ D มีขนาดต่างกันเล็กน้อยแต่
แล้วขโมยอุ้ยรู้อ่ะ
C มีขนาด
ไปนอนเลย
มีสีแตกต่างกัน
คือนอนเลย
แยกโดยวิธีการหยิบออก
ไปเร็ว
ออกครับ
คือนอนเลย
E เป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว
ไปไปไป
F แยกโดยการกรอง
เกินไป
เสร็จยังคะ
ครับ
ยังครับยังครับแป๊บนึง
โอเค
สวัสดีครับ
ต่อไปมาดูข้อที่สอง
ผมเด็กชายมินนิ่ง
อย่าเพิ่งคุยนะคะเด็กๆปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อสองสารเนื้อผสมต่อไปนี้ สารใดผสมกัน และใช้วิธีใดแยกสารออกจากกัน มาดู 2.1 ดินสอพอง รู้จักดินสอพองไหมคะ
รู้จักครับ
ที่เรา
จากครับรู้จักครับ
พองคืออะไรเชื่อ
ตอนสงกรานต์เรามาใช้ปะแป้งใช่ไหม
โอ้ไม่รู้จักดินสอพองหรือ
นั่นแหละนะคะนี่เดี๋ยวครูให้
อ๋อ
รู้จักไหม
ทดลองเอามาผสมกับน้ำนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือดินสอพองกับน้ำสารที่ผสมกัน วิธีแยกโดยวิธี
ก็จะรวม
ไม่เขาเอาแปะตอนสงกรานต์อ่ะ
อะไร
ร่อน
จำไปแล้ว
แป้ง แป้ง
แยกโดยการกรอง
แต่ละ
นะคะ เด็กๆเขียนก่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขียนก่อนแล้วปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวรบกวนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่อยเปิดไมค์นะคะ
โอเคเชื่อเป็นมาก่อน
โอเคครับ
โอเคเยี่ยมมากที่โอ้ยดูน้อง <laughs>
น้องขยันจังวะ
เล่นกับน้องเขมิกา เขมิกาเขียนเสร็จยัง
น้องมินิ
น้องดูน้องอย่าไปปิดปากน้องนะ <laughs>
น้องตายนะเฮ้ย
อย่าให้น้องอมปากการะวังด้วยนะคะ
น้องขยันแยะ
ไม่เป็นไรให้น้องนั่งนั่นแหละ
ขยัน
ต่อไป เศษเหล็กในขยะแยกโดย การใช้แม่เหล็กดึงดูดเด็กๆเขียนนะคะ
ดึงดู
สารที่ผสมกันคือเศษเหล็กกับขยะ วิธีแยกก็คือใช้แยกแม่เหล็กดึงดูดออกนะคะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเฉลย
เขียนเลยค่ะลูก อย่าเพิ่งพูดนะคะ เขียนแล้วนะทีทัศน์ โอเค เยี่ยมมาก ต่อไป 2.3 ตะปูปน เหล็กนะคะ ตะปูเหล็กปนกับกรวดแยกโดยวิธีการหยิบออกก็ได้ หรือใช้แม่เหล็กก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขียนไปเลย สารที่ผสมก็คือตะปูเหล็กกับกรวด วิธีแยกก็คือใช้แม่เหล็กดึงดูดหรือ การหยิบออกนะคะ เราก็หยิบเอาตะปูออกจาก ก้อนกรวดก็ได้นะคะ เพราะมีขนาดแตกต่างกัน 2.4 เปลือกถั่วลิสงกับเมล็ดถั่วลิสงแยกนะคะสารที่ แยกออกมาก็คือเปลือกถั่วลิสงกับเมล็ดถั่วลิสง นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือวิธีใช้ในการแยกก็คือใช้การหยิบออก หยิบเมล็ดถั่วออกจากเปลือก นะคะ จากเปลือกเมล็ด ถั่วลิสงหรือการฝัดจะง่ายนะคะ การฝัดก็จะง่ายใช้กระด้งนะคะ กระด้งที่ทำจากไม้ไผ่มีลักษณะเป็นวงกลม เราก็ฝัดนะคะ อะไรที่มีน้ำหนักเบาเช่นเปลือก
ข้าวสารไปมาใช่ไหม
นะคะ หรือเศษฝุ่นละอองที่อยู่ในเมล็ดถั่วลิสงก็จะปลิวออกใช่ไหมคะ ปลิวออกกับ แรงที่เราฝัดเข้าไปนะคะ อันนี้เขาใช้ สำหรับแถวต่างจังหวัดจะใช้เยอะนะคะ กระด้งทำโดยจากไม้ไผ่นะลูกนะ
ไอ้กระด้งเหรอเชอ
กระด้งรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
ครับ
โอเคนะคะ ใช้ในการฝัดข้าว
ที่เขาเอามาสานกันเหรอเชื่อสาร
ครับใช้สารเป็นวงกลมนะคะ ใช้ในการฝัดข้าวหรือฝัด เปลือกเมล็ดสิ่งถั่วต่างๆออกจากกันนะคะ ต่อไป 2.5 กากถั่วเหลืองกับ นมถั่วเหลืองแยกโดยวิธีการกรอง อันนี้การทำนมถั่วเหลืองนะคะ เมื่อเรามาปั่นรวมกันแล้วเอาเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ยแช่น้ำเสร็จมาปั่นรวมกับน้ำเราจะแยกกากเมล็ดถั่วเหลืองออกยังไงก็กรองนะคะ กรองน้ำถั่วเหลืองก็จะไหลผ่านผ้าขาวบางหรือรูตะแกรงส่วนกากเมล็ดถั่วเหลืองก็จะติดบนตะแกรงหรือผ้าขาวบางนะคะ อันนี้แยกโดยวิธีการกรอง ตอนนี้เข้ามา10 20 คนแล้วนะคะเยี่ยมมาก21แล้ว หายไปไหน4คนเด็กๆตามเพื่อนเข้าห้องด้วยนะคะ
ไม่เชื่อ20คนน่ะถูกแล้ว
อ๋อใช่หายไป5เพราะนับครู1ก็เป็น 21
เยอะมาก หายเยอะมากเชอ
ค่ะ หา
เต็มเชอร์ถ้าเข้า26ถึงจะเต็ม
ยไป 5ไม่ได้นะคะ ตามเพื่อนเข้าห้องด้วย แล้วเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ดู
เหลือใคร
โอ้
ต่อไป
ไหวนะ
อันนี้เสร็จยังคะลูก
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังครับ ยังครับ
ใครยังเลยทำเลยนะคะ
โอเคไปเลย
ไปเลยนะคะ
โอ้
หน้า 60 ข้อที่3นะคะเด็กๆดูข้อที่3นะ
แล้วครับไปแล้ว
เขาบอกว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไร ในการเลือก
โอ้ย
วิธีการแยกสาร ใครยังไม่ปิดไมค์ตอนนี้ปิดไมค์ทีทัศน์ปิดไมค์ให้คุณครูก่อนนะคะ เยี่ยมมากลูกเก่งมาก ค่ะเก่งมากค่ะลูกสุภกิจเปิดกล้องด้วย นะคะ ปิดไมค์แต่เราไม่ให้ปิดหน้านะลูก ศศินาน เปิดกล้องหน่อย กัญญารัตน์ ชยพลนะคะ กันทิศนาเปิดกล้องหาครูเพนหน่อยที่ศศินาน โอเคนะคะ
ครูครับผมเปิดไมค์ไม่ได้ครับผมเรียนในคอมครับยังไม่มีกล้องครับ
ฮะ อะไรนะคะ
ผมเรียนในคอมครับผมยังไม่มีกล้องครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นชื่ออะไรนะคะ
ชยพลครับ
อ๋อโอเคค่ะโอเคปิยพลเหรอ
ชยพลชื่อชะ
ชยพล
อ๋อชยพลโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ปิยพลได้ไงมีชื่อ
อ๋อชยพลเรียนในคอมแต่ยังไม่มีกล้องโอ้ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรบอกชื่อ
ท่านเท้า
ชยพลโอเค นะคะ มีหลักเกณฑ์อย่างไรก็พิจารณาจากลักษณะ สมบัติของสารที่ผสมกันอยู่ นอกจากนี้พิจารณาจากความสะดวกและปริมาณสารที่ต้องการด้วยนะคะว่าเราจะมีหลักเกณฑ์ยังไงในการแยก ไม่ใช่หาอุปกรณ์ยากเราจะใช้วิธีนั้นมันก็ไม่ได้นะคะเราต้องหาอุปกรณ์ที่มันง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็สารที่ได้ออกมามีปริมาณที่มาก ข้อที่4เด็กๆพิจารณาดูนะคะ
เชื่อผมยังไม่เสร็จแป๊บนึงชื่อ
นะคะโอเคค่ะ
ก็เสร็จแล้ว
ข้อที่4นี้ให้เด็กๆดูพิจารณาดูแผนผังนี้ก่อนนะคะเป็นแผนผังเกี่ยวกับกระบวนการบำบัดน้ำเสีย นะคะกระบวนการบำบัดน้ำเสียที่ใช้ นะคะมีการแยกสารออกจากกัน
เสร็จแล้วครับไปเลย
แต่ละวิธีนี้มีลักษณะและสมบัติ ตอนนี้เข้ามา22คนละ ก็เท่ากับนักเรียน21คูณ1ก็เป็น22นะคะแสดงว่าเด็กหายไป4นะลูกนะ ตามเพื่อนเขาด้วยนะคะ เริ่มจากน้ำเสีย ในแถวเนี้ยนะคะเคหะบางพลีมันอยู่ในย่านอุตสาหกรรมและชุมชนจะม
แล้วมันจะมีน้ำเสียเยอะ
ี น้ำเสียเยอะเขาก็จะมีบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่แถวนิคม
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะเชอร์เนี่ย คนที่ชื่ออะไรอ่ะ โกโกโกอะไรเนี่ยเชอร์มันใช่คนเดียว
อ่ะ
ทีทัศน์หรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โนเวยอ่ะ
ถ้างั้นก็จะเหลือ21คน
ค่ะค่ะนั้นเด็กมาฟังนี้ปิดไมค์ก่อนนะคะดู จินวัฒน์ดูนะคะแถวนี้มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะเพราะนั้นในแถวโรงงานอุตสาหกรรมและก็ชุมชนเขาจะมีบ่อบำบัดน้ำเสียเห็นไหมคะบ่อบำบัดน้ำเสียของนิคมอุตสาหกรรมจะอยู่ด้านหลัง
เยอะมาก
เคยเข้าไปหลังนิคมอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยเขาจะมีตะแกรงขัด แล้วในจะมีสามส้มมีถังกักเก็บน้ำถังที่ทำให้เกิดการตกตะกอน แล้วก็มีบ่อกองนะคะเขาก็จะออกมา
แล้วถ้ามันตกตะกอนแล้วเขาจะเอาไว้ไหนเถอะ
สารที่ตกตะกอนก็จะเอามากำจัดนะคะสารเนี่ยกำจัดกากออกเอาไปทิ้งขยะอะไรต่างๆน้ำที่อะไรน้ำที่ผ่านการ
ดัง ดังดังดัง ดัง
ตกตะกอนแล้วก็จะเข้ามาโดยใช้สารคลอรีนเห็นไหมคะใส่คลอรีนเป็นถังน้ำใสและเติมเข้าไปในปั๊มแล้วก็ไปหัวจ่ายออกมาเป็นการบำบัดเอา
ดังดัง
น้ำนั้นเอามาใช้ในการอุตสาหกรรมการเกษตรต่างๆนะคะ
มา
อันนี้คือแผนผังในการบำบัดน้ำเสียนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูจากแผนผังเนี้ย นะคะเด็กๆมาดูวิธีการแยก สารในกระบวนการบำบัดน้ำเสียเริ่มจากขีดแดด
ขออนุญาตแป๊บนึงนะเชอ
ขีดแดดอันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆใส่ลงไปเด็ดอันที่หนึ่ง นี่
มาแล้วเชอ
การกรองในขั้นตอน การใช้ตะแกรง คัดนะคะลักษณะของสารที่แยกออกจากกันคือของแข็งและของเหลว ขั้นตอนนี้นะคะพอแล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัดมาบรรทัดใหม่ก็คือ การตกตะกอนในขั้นตอนการตกตะกอนในถังตกตะกอน สิ่งที่แยกออกมาได้ก็คือของแข็งและของเหลว นะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัดเห็นไหมคะก็ขึ้นบรรทัดใหม่แดดบรรทัดใหม่ ใส่แดดให้มันด้วยนะคะ
โอ้
การกรองตะกอนในบ่อกอง นะคะ สิ่งที่แยกออกมาได้คือของแข็งกับของเหลวฉะนั้นการกรองเป็นการแยกของแข็งและของเหลวออกจากกันนะคะของแข็งจะค้างอยู่บนตะแกรง มาเด็กๆเขียนนะคะ เสร็จยังคะ
ยังครับ
ยังค่ะ
ยังเชอ
โอเคค่ะ
ยังครับ รอแป๊บ รับรองชื่อต้องรอได้
เสร็จแล้วเชอ
ยังครับ
เจ็บ
รอแป๊บนึง ไอโอ๊ตเอง อืมไม่ก็ อ้าวไอโอ๊ตนอนแล้ว
โอเคยังคะ
ยังครับ
แล้วค่ะ
อ๋อยังนะคะเดี๋ยว
รอผมด้วย
ต่อไปเราก็จะขึ้นหน่วยที่3แล้วเหรอ
ไม่เป็นไรก่อนเราจะขึ้นเราต้อง
งั้นต้องให้ปอมแปะเป็นผู้หญิงด้วย
เอ๊ะ
ยังไงคะลูก
เอ๊ะ
เราต้องสอบ
เราต้อง
เราจะขึ้นเราต้องศึกษาเชื่อศึกษาก่อน
ค่ะ
ถ้างั้นก็เป็น
เราต้องสอบเก็บคะแนนด้วยนะคะ แล้วก็อย่างานในหน่วยที่สองมีตรงไหนที่เราค้างกันไหมลูก
น่าจะบ่มีนะคะเดี๋ยวหนูเปิดดูนะคะว่า
ผมไม่มีเชื่อ
ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ใครที่มีก็พยายามตามงานของตัวเอง
ไม่เข้าใจหรอก โอเคครับ เสร็จแล้วเชอ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ใช้เสียงแบบนั้นคะ
โอเคนะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
โอเคได้ยังลูก
โอเคได้
โอเคครับ
ได้แล้วนะคะ
เอาเลยครับ
เสียงเองแบรมากเลยนะ
ครับ จ้า
พี
ค่ะ
เออใครไม่รู้ว่าดิ
โอเคเราจะไปหน้าอื่นแล้วผ่านแล้วนะคะ เยี่ยมมาก
ผมมีสองร่างอยู่ในตัวเดียวกัน
สองหน้าในตัวเดียวกัน
ช่วย
ถือว่าจบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จบแล้วครับ
มา
เย้ดีใจจังเลยขึ้นบทใหม่แล้ว
เดี๋ยวก่อนขึ้นนะคะเราจะมีการสอบแต่ทีนี้ฟังเชอร์ก่อนนะเด็กๆย้อนไปดูซิ
สอบวันไหนแล้วครับเจ้า
เด็กๆย้อนไปดูว่าตรงไหนเรายังทำไม่เสร็จมั่งมีตรงไหนที่
ไม่มีครับผมส่งงานเชิดทุกหน้า
เรายังค้าง มีตรงไหนมีคนอื่นตรงไหนที่เราค้างกันลูกมีไหมคะ
น่าจะไม่มีเชิด
หน้า 58
เอ้ ย
ใครยังไม่ส่งนะคะลูก
แต่ละครับ
ใครยังไม่ส่งก็ทยอยส่งมาโอเคไหมคะ
ใครยังไม่ส่งก็ค่อยๆทำนะ
ใช่แต่ไม่เกินวันไหนนะลูก
แต่ไม่ต้องรีบ
ผมทำโครงสร้างมาเสร็จแล้วเหลือแต่เกียร์ครับ
ค่ะค่ะเยี่ยมมาก
หมดเขตวันศุกร์เด้อหมดเขตวันศุกร์เด้อ
ใช่ฉะนั้นพรุ่งนี้ฟังนะ
เขตเป็นโปรโมชั่นนี่
ค่ะพรุ่งนี้เรานัดสอบฟังนะ
นาทีทอง
ครับผม
เด็กๆฟังเชอร์ก่อนพรุ่งนี้เรานัดสอบกันนะคะ
วิ่งไปซื้อเลย ครับ
ครับ
นัดสอบ เก็บคะแนน โอเคไหมคะ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
5 คะแนนเหมือนเดิมเตรียมสมุดมาเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
โอเค
ครับ
โอเคนะเตรียมสอบในหน่วยที่
อ๋อ สมุดเศษใช่ไหมเชื่อหรือว่าสมุดการงาน
สมุดไอวิทย์ไอโรงเรียนยินดีวิทย์นี่แหละลูกสามารถเขียนได้หลายวิชาในเล่มนั้น
อ๋อ
นะคะไม่ต้องไปหาซื้อ
ก็คือรวมมิตรไข่ดาวเลยใช่ไหมเชอ
ค่ะไม่ต้องไปหาซื้ออย่างอื่นพอเปิดเทอมมาครูจะแจกเล่มใหม่ให้อยู่แล้วลูก
รวมมิตรไข่ดาว
โอเคไหมคะ
ครับ
เล่มใหม่อีกเหรอเธอ
เปิดเทอมมาสมุด
ขนาดเล่มนี้ยังจะรวมมิตรเลยนะเชอเล่มใหม่ยังจะ
ไม่ พอเปิดเทอมมาก็จะสมุดเป็นสมุดแยกไงลูกอ่ะคณิตเป็นอังกฤษอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยทำแต่นี้
เออแต่ว่าอันนี้คือมันรวมมิตรไข่ดาวเลย
ค่ะอันนี้มันก็รวมเพราะว่าเป็นการเรียนออนไลน์ถ้าจะแจกให้เด็กครบเนี่ยมันสมุดมันจะเยอะมากเดี๋ยวเด็กๆจะทำ
ข้าวผัดรวมมิตร
จะสอบกลางภาคคือสอบทางออนไลน์เงี้ยเลยเหรอ
หายโอเคไหมคะ ค่ะสอบกลางภาคครูเพนก็จะส่งเป็น
ที่เชอส่งมาเชอ
Google Form ไปให้เด็กๆเด็กๆก็ทำแล้วเขียนชื่อแล้วก็ส่งงานมาหาเชอร์
โอเค
นะคะเชอร์ก็ไปเปิดดู
มันถึงยับ
ทำเหมือนสอบปกติเลย
ค่ะแค่20 ข้อ20
แต่
ข้อคือ1 ชั่วโมงเด็กๆต้องส่งภายใน1 ชั่วโมงถ้าเกินนั้นคะแนนมันก็จะลดหลั่นตามมาฉะนั้นวันสอบเด็กๆจะขาดไม่ได้อย่างเช่นวันเนี้ย
มันยับ
หายไป5 คนใช่ไหมคะหายไป5เนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้ละ
ถ้าผมอยากเห็น ของรุ่นพี่อะเชอ
ภาพลูกเสือเธอเอ็กอะไรวะ
เข้าค่ายอะเชอเข้าค่าย
ใช่เธอ
อะไรนะคะ
เข้าค่าย
จะเปิดภาพเข้าค่ายให้ตัวค่ะ
มันยับแบบไม่ ไป
อ๋อโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวหารูปภาพก่อนเดี๋ยวตอนมาถึงตอนเนี้ยเด็กๆสงสัยอะไรตรงไหน อ่า
ไม่สงสัยเลยครับสงสัยอย่างเดียวคือ
ก็ทำ แบบนี้เธอ
อยากไป หอ
มีอะไรที่จะถามครูไหมเกี่ยวกับเนื้อหาหรือพรุ่งนี้จะสอบอะไร
อยากจะถามอย่างเดียวเชื่อ
เปิดกล้องก่อนเลย
ถ้าสมมติว่า โควิดต้องลดไปประมาณไหนเราถึงจะได้แบบไปเรียนแบบเข้าค่ายเชื่อ คือผมอยากเข้าค่ายมาก
อ๋อต้อง เหรอต้องมันลดขนาดไหนใช่ไหมมันขึ้นอยู่
เออ ใช่ครับ
อันนี้คุณครูก็ตอบลำบากเพราะว่าอะไร
ตอนนี้ตอนนี้ ผู้ติดเชื้อกี่คนอ่ะเชอ
เดี๋ยวค่อยตอบค่อยตอบค่อย
เพราะว่ามันอยู่กับสคบว่าเขาจะอนุญาตเราไหม นะคะเราอยู่ภายใต้ของสคบเขาควบคุมเราอยู่สคบของจังหวัดสมุทรปราการเขาก็ควบคุมอยู่กิจกรรมต่างๆถ้าเขาคลายล็อกเมื่อไหร่
เชอค่ะ
เราต้องดูมาตรการว่าเขาคลายล็อกอะไรบ้างเข้าใจไหมคะ
ขาขนาดที่ปีที่แล้วมันไม่ได้หนักขนาดนี้บางยังไม่ไป
ค่ะ
ทางโรงเรียนยังไม่
มันแพร่เร็วและมันเป็นเชื้อใหม่ด้วย นะคะปีนี้
เชื่อทำไมเชื่อไม่หันไป
วันนี้ติด
นั่งเรียนดีๆเชื่อทำไมเชื่อหันหลังใส่คอมเชื่อ
อ๋อพื้นหลังไงคะ เหมือนตัวเองแหละเอาอะไรมาทำพื้นหลัง
อ๋อ
นะ
ได้เชื่อดู
ก็
โอเค